เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 18 ตุลาคม ที่ตลาดทะเลไทย โซนอาหารทะเลสด นายชาทิพย์ ปั้งกุลไพศาล ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาคร หรือประธานโอม พร้อมด้วยนายชัยวิทย์ เผื่อนอุดม ผู้อำนวยการททท.สำนักงานสมุทรสงคราม ผู้แทนหอการค้าจังหวัดสมุทรสาคร และผู้ขายอาหารทะเลสด อาหารทะเลปรุงสุก และอาหารทะเลแห้ง ร่วมกันโชว์อาหารหลากหลายเมนูกว่า 50 รายการ ที่ทำมาจากกุ้ง หอย ปู ปลา หมึก เพื่อเตรียมพร้อมยกขบวนมาเสิร์ฟขายในงานเทศกาลกินกุ้งสมุทรสาครครั้งที่ 4 ตอน กุ้งแอนด์เดอะแก๊ง ระหว่างวันที่ 7-11 พฤศจิกายน 2567 เวลา 10 น.ถึง 22 น.ณ ตลาดทะเลไทย จังหวัดสมุทรสาครโดยเมนูปรุงสุกใหม่ที่นำมาเป็นออเดิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ชิมและลิ้มลองรสชาติอาหารกันก่อนถึงวันเปิดงานเทศกาลกินกุ้งครั้งที่ 4 ก็มีทั้งเมนูยอดนิยมอย่างกุ้งต้มเนื้อหวานอร่อย ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดปู กุ้งทอดกระเทียม ปูนึ่งและกุ้งเผาเป็นต้น ส่วนเมนูที่งานนี้ต้องห้ามพลาด อาทิเช่น กุ้งเหยียดหากินได้ที่งานเทศกาลกินกุ้งเท่านั้นนะคะ รวมทั้งแกงคั่วชะครามปูไข่ เมนูอาหารถิ่นของจังหวัดสมุทรสาครที่พลาดไม่ได้ นอกจากนี้ค่ะยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายที่ทำมาจากกุ้งแอนด์เดอะแก๊งให้ได้เลือกซื้อหากัน รวมทั้งกุ้งสดๆจากฟาร์ม มาตรฐาน GAP มีจำหน่ายในงานเทศกาลกินกุ้งสมุทรสาครครั้งที่ 4 ตอนกุ้งแอนด์เดอะแก๊งด้วยสำหรับการจัดงานเทศกาลกินกุ้งสมุทรสาครครั้งที่ 4 นี้ทางหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครร่วมกับจังหวัดสมุทรสาคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงคราม ประมงจังหวัด พาณิชย์จังหวัด เกษตรจังหวัด และเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ซึ่งกำหนดจัดในวันที่ 7-11 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 10 น.ถึง 22 น.ที่ตลาดทะเลไทย ตำบลท่าจีน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงถึงศักยภาพการเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงกุ้งที่ได้มาตรฐานฟาร์มกุ้ง GAP และเป็นแหล่งผลิตกุ้งเพื่อการขายในประเทศและส่งออกต่างประเทศ เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่ผู้เพาะเลี้ยงกุ้ง การจับคู่ทางการค้าระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค สนับสนุนการยกระดับอาหารไทยโดยใช้กุ้งและอาหารทะเลเป็นวัตถุดิบหลักส่งเสริมร้านอาหารในจังหวัดสมุทรสาครให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ตลอดจนยังเพื่อประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสาคร และกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย นายชาทิพย์ตั้งกุลไพศาลประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครนะคะ กล่าวด้วยว่าทั้งนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานเทศกาลกินกุ้งสมุทรสาครครั้งที่ 4 ตอนกุ้งแอนด์เดอะแก๊งระหว่างวันที่ 7-11 พฤศจิกายน เวลา 10 น.ถึง 22 น.ณ ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร งานนี้ค่ะมีเมนูกุ้งมากมายกว่า 50 รายการ มาให้ได้เลือกซื้อเลือกรับประทาน อีกทั้งยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่เป็นของดีของอร่อยในจังหวัดสมุทรสาครมาจัดจำหน่าย บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ
ปีนี้เราใช้คำว่าตอนกุ้งแอนด์เดอะแก๊งนั่นหมายความว่าปีนี้เราจะมีทั้งกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลทุกอย่างนะครับรวมอยู่ ในงานนี้แล้วก็มีตั้งแต่ระดับราคาที่ไม่สูงมากนะครับตั้งแต่ 20 กว่าบาทจนถึงราคาระดับพันกว่าบาทแต่เชื่อครับว่าคุ้มแน่นอนแล้วปีนี้เราก็ระดมร้านอาหารร้านเด่นร้านดังของทั้งจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยโดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยกว่า 50-60 ร้านดังๆของจังหวัดสมุทรสาครมารวมอยู่ในงานในครั้งนี้นะครับระหว่างวันที่ 7-11 พฤศจิกายนนี้ที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครท่านมารับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ